ศูนย์เรียนรู้การพัฒนาชุมชนเฮือนฮ่วมแฮง ก่อตั้งในปีพ.ศ. 2561 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้เป็นศูนย์เรียนรู้ที่มีความครอบคลุมในการบริการสังคม ทั้งการจัดอบรม ฐานการเรียนรู้และการศึกษา โดยมีภารกิจสำคัญ คือการใช้สื่อเป็นเครื่องมือในการพัฒนาเด็กเยาวชน ตลอดจนให้การบริการชุมชน และส่งเสริมการเรียนรู้สัมมาชีพชุมชน บนพื้นที่ 12.5 ไร่ เพื่อการสร้างแรงบันดาลใจ แลกเปลี่ยนความรู้ และพัฒนาทักษะอาชีพสำหรับชุมชน และคนรุ่นใหม่ที่สนใจกลับคืนบ้านเกิด โดยมีภาคีเครือข่ายหน่วยงานภาครัฐและเอกชนที่สนใจ เข้ามาศึกษาดูงาน ขอรับบริการจัดฝึกอบรมให้อย่างต่อเนื่อง จนถึงปัจจุบัน
สำหรับศูนย์การเรียนรู้เฮือนฮ่วมแฮงนะครับก็เกิดขึ้นมาจากเป็นพื้นที่สำหรับพัฒนาศักยภาพเด็กและเยาวชนนะครับแต่เดิมนี้ก็จะเป็นทุ่งนาที่เราใช้ทำการเกษตรทำนาข้าว เมื่อมีการเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องเกษตรเรื่องการทำนาข้าวก็ต่อยอดไปสู่การเรียนรู้เรื่องศิลปะเรื่องวัฒนธรรมและก็เรื่องรู้เท่าทันสื่อแล้วก็ผลิตสื่อสร้างสรรค์นะครับ ซึ่งที่ผ่านมาก็มีกิจกรรมพัฒนาเด็กเยาวชนนะครับที่มีทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นทางโรงเรียนนะครับทางอบต.ที่มีเรื่องของสภาเด็กเยาวชนนะครับ แล้วก็เครือข่ายนะครับที่ทำเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพนะครับมาใช้พื้นที่ในการพัฒนาสังคมและชุมชนร่วมกัน
นับจากปีพ.ศ. 2561 ได้มีการพัฒนาศูนย์การเรียนรู้เฮือนฮ่วมแฮง ให้เป็นพื้นที่แบ่งปัน สร้างสรรค์พัฒนาเด็กเยาวชน และผู้ขาดโอกาสทางสังคม ด้วยประสบการณ์เป็นนักกิจกรรมสังคม และประสบการณ์ในการเป็นวิทยากร การบริหารโครงการพัฒนาเด็กเยาวชนและชุมชน ทำให้นายอัมพรวาภพ หนึ่งในทีมอาสาพัฒนาบ้านเกิด โดยใช้พลังเครือข่ายที่มีความรู้ความสามารถทั้งด้านงานช่าง งานเกษตร งานผลิตสื่อ ภูมิปัญญาชุมชน และศิลปะ ร่วมกันทำกิจกรรมจิตอาสาให้กับกลุ่มบุคคล หน่วยงานที่สนใจมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้
สำหรับจุดเริ่มต้นนะครับในการทำเรื่องเกษตรนะครับจนมาเป็นศูนย์การเรียนรู้และแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรนะครับก็มีกิจกรรมที่เกิดขึ้นนะครับนั่นก็คือการเชื่อมโยงเรื่องของหลักสูตรท้องถิ่นนะครับแล้วก็สัมมาชีพชุมชนนะครับซึ่งที่ศูนย์การเรียนรู้ของเรานะครับก็มีวิทยากรมีปราชญ์ชาวบ้านนะครับที่มีความเชี่ยวชาญเรื่องงานศิลปะ งานช่างนะครับมันจะเป็นเรื่องของปูนปั้นลายไม้หรือมีการแปรรูปนะครับยางรถยนต์นะครับซึ่งมีกระถางนะครับที่ใช้ในการเพาะปลูกนะครับพืชผัก ศูนย์เรียนรู้แห่งนี้ก็จะมีการปลูกพืชผักนะครับตามปฏิทินฤดูกาลนะครับมีผักที่เราได้ใช้เป็นผักอินทรีย์ปลอดสารนะครับว่าจะเป็นพริกหรือสิ่งที่ใช้ในครัวเรือนนะครับในการบริโภคแล้วก็ใช้ในการ ทำกับข้าวทำอาหารในช่วงที่มีการอบรมสัมมนานะครับ แล้วก็เมื่อปีที่แล้วนะครับเรามีโอกาสได้รับการสนับสนุนจาก กองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษานะครับหรือกสศนะครับให้ดำเนินงานในเรื่องของพัฒนาทักษะชีวิตควบคู่กับทักษะอาชีพนะครับของเด็กนอกระบบการศึกษาทั้งหมดนะครับในพื้นที่อยู่ 800 คนนะครับในพื้นที่พิบูลมังสาหารหรือพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีก็มีเด็กจำนวนหนึ่งนะครับที่หลุดจากระบบการศึกษานะครับก็มีกระบวนการนะครับเรียนรู้ร่วมกับเขาในการค้นหาความถนัด ความสามารถของเขาเองนะครับในเรื่องของวิชาชีพนะครับก็ก่อเกิดเป็นพื้นที่ที่มี แหล่งบ่มเพาะนะครับเรื่องอาชีพทักษะชีวิตนะครับ
ที่มาของคำว่าเฮือนฮ่วมแฮงคือร่วมแรง กระทั่งเมื่อวันที่ 20 มกราคม 2563 นายอัมพร วาภพ ผู้จัดการศูนย์เรียนรู้ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นทีมผู้นำอาสาพัฒนาบ้านเกิดระดับจังหวัด จากนั้นได้น้อมนำเอาหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ 9 และสืบสานรักษาต่อยอดแนวพระราชดำริมาประยุกต์ใช้ในการพัฒนาศูนย์เรียนรู้ โดยเฉพาะการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาพอช โดยใช้งบประมาณส่วนตัว และได้ทำการปลูกผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร ในบริเวณรอบศูนย์เรียนรู้ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด -19 อีกด้วย
ปัจจุบันนี้นะครับศูนย์การเรียนรู้ของเฮือนฮ่วมแฮงนะครับก็ได้รับ เกียรตินะครับจากทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับไม่ว่าจะเป็นท่านรองสุประสิทธิ์กอเจริญยศนะครับท่านพนักงานจังหวัดนะครับแล้วก็ท่านนายอำเภอพิบูลมังสาหารนะครับในการ ติดตามหนุนเสริมนะครับให้กำลังใจแล้วก็มีกิจกรรมเชื่อมประสานเครือข่ายนะครับว่าจะเป็นนพต.นักพัฒนาพื้นที่ต้นแบบนะครับหรือเครือข่ายโคกหนองนาเครือข่ายของเซฟอุบลนะครับรวมทั้งมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีนะครับในการที่จะต่อเติมเสริมพลังให้ศูนย์การเรียนรู้ขนมแหงนะครับ ได้เป็นแหล่งเรียนรู้เรื่องของเกษตรนะครับและการท่องเที่ยวรวมทั้งสวนไม้ผลนะครับที่มีการเอามือสามัคคีในการปลูกต้นไม้แล้วก็ผลไม้ไปร่วมกันนะครับแล้วก็ล่าสุดเรามีกิจกรรมที่จะให้ความรู้นะครับกับชุมชนท้องถิ่นนะครับกับเกษตรกรที่สนใจการเพาะเลี้ยงจิ้งหรีดนะครับแล้วก็เลี้ยงปลานะครับ ในอนาคตก็จะมีการเชื่อมโยงนะครับความร่วมมือกับทางมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะครับแล้วก็ภาคีเครือข่ายที่ทำเรื่องประมงนะครับเรื่องปลาเพื่อที่จะสนับสนุนเป็นศูนย์ที่ถ่ายทอดความรู้ให้กับชุมชนนะครับแล้วก็เป็นพื้นที่แบ่งปันเพาะพันธุ์ผักเพาะพันธุ์ปลานะครับแล้วก็เป็นพื้นที่ในการพัฒนาเด็กเยาวชนต่อไปนะครับ
นอกจากเป็นแหล่งเรียนรู้การท่องเที่ยวเชิงเกษตรแล้ว ในอนาคต ศูนย์การเรียนรู้เฮือนฮ่วมแฮง โดยห้างหุ้นส่วนจำกัด ข้าวโฮยเกลือสตูดิโอ วิสาหกิจเพื่อสังคม โดยการสนับสนุนของกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา หรือ กสศ.จะพัฒนาฐานการเรียนรู้สัมมาชีพชุมชน เพื่อเด็กนอกระบบและผู้ขาดโอกาส ให้มีความเข้มแข็ง พัฒนาศักยภาพแกนนำเด็กนอกระบบ แกนนำชุมชน ครูพี่เลี้ยงให้เป็นวิทยากรกระบวนการ และผู้ดูแลสอดส่องปกป้องเด็กจากภัยของสังคมและอบายมุข โดยมีศูนย์การเรียนรู้เป็นพื้นที่ปลอดภัย สร้างสรรค์ของเด็กเยาวชนที่ขาดโอกาส ได้เข้ามาเรียนรู้ค้นหาความสามารถของตนเอง ตลอดจนเป็นสถานที่สำหรับศึกษา วิจัยงานการศึกษา งานพัฒนาเด็ก งานพัฒนาชุมชน และสังคมในมิติต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับเด็กนอกระบบการศึกษาในภูมิภาคอีสานใต้อีกด้วย